ครับล่าสุดเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนี่ฮะเห็นตัวเลขไหมครับ45ไม่ได้ใบ้อะไรนะองศาครับ
ค่ะ
45 องศาเซลเซียสที่ในปีนี้เราอาจจะได้เจอได้สัมผัสกัน
โอ้โหแค่คิดก็ขนลุกละไม่ใช่ขนลุกเพราะว่าหนาวนะแต่ว่าเนี่ยแหละร้อนเป็นเม็ดๆเลยเหงื่อแตก
ครับ นี่นะฮะกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนในปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้แต่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าจนถึงประมาณกลางเดือนมีนาคม
ค่ะ
ใครยังอยากสัมผัสอากาศหนาวเย็นไปภาคเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่
เพื่อจะได้สัมผัสอากาศเย็นที่ยังคงเหลืออยู่บ้างเพราะว่ากรุงเทพไม่มีแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าฤดูร้อนเนี่ยจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม อีกกี่เดือนล่ะก็หลายเดือนอยู่นะ
ก็หลายเดือนต้องทนร้อนกันไปอะค่ะโดยตลอดฤดูร้อนปีนี้อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 36-37 องศาเซลเซียสสูงกว่าฤดูร้อนปีก่อนที่เฉลี่ยอยู่ที่ 35.8 องศาเซลเซียสนะคะโดยเดือนที่ร้อนจัดก็คือมีนาคมไปจนถึงเมษายนหลายพื้นที่จะอุณหภูมิสูงถึง 43-44 องศาเซลเซียสแล้วอย่างที่พี่พัฒน์บอกไปว่าอาจจะทะลุไปถึง 45 องศาเซลเซียสสูงกว่าที่เคยบันทึกสถิติเอาไว้ตอนนั้นนะคะที่แม่ฮ่องสอนในปี 59 เนี่ย
ครับ
ร้อนแล้วนะอยู่ที่ 44.6 องศาเซลเซียสแล้วก็ปีที่แล้วที่จังหวัดตากนะคะปี 66 44.6 องศาเซลเซียสเหมือนกัน
โอ้โห หลายคนบอกออกไปด้านนอกเนี่ยจริงๆนะแยกไม่ออกหรอกว่า 45 หรือว่า 44.6 กันแน่คือรู้แค่ว่าร้อนมากกับร้อนสุดๆไม่อยากออกไปข้างนอกบ้านเลยคุณผู้ชมฮะแต่พอหมดในช่วงหน้าร้อนแล้วเนี่ยพอเข้าสู่ฤดูฝนในปีนี้ต้องแจ้งเลยนะฮะโดยเฉพาะเกษตรกรเพราะมีการคาดการณ์ว่าฤดูร้อนในปีนี้เนี่ยนะฮะปริมาณฝนเนี่ยจะน้อยกว่าปกติ30%นะรวมถึงกระจายการตกของฝนเนี่ยก็ได้ไม่ค่อยดีด้วยอาจจะทำให้พื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานมีความเสี่ยงครับน้ำอาจไม่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภครวมถึงภาคการเกษตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่ทำพื้นที่การเกษตรอาจจะต้องวางแผนหน่อยว่าในปีนี้เราจะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ยังไงบ้าง
ใช่เป็นผลจากปรากฏการณ์เอลนีโญด้วยนะคะที่อาจจะทำให้ฝนน้อยแล้วก็ปีนี้น่าจะต้องดูแลได้รับการดูแลจากภาครัฐด้วยในการบริหารจัดการน้ำนะคะ
ครับ
ค่ะ